Shopee Candy นะครับด่านที่ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ฉลองเดือน สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด กันนะครับผมของ Shopee Candy ห้าสิบหกบล็อกใสกับ ห้าสิบหก สีส้มนะครับให้มา ยี่สิบเอ็ด move จัดไปแล้วนะครับไอเทมพิเศษก็ต้องเก็บ อือหือ สีส้มก็ต้องเก็บ ระเบิดมาครับ ระเบิดมาอีก อือหือ อือหือ มันจะบันเทิงกันใหญ่แล้ว โอ้โห เอ้า มาอีกระเบิด เอาเข้าไป เอ้า โอ้โห จะใช้ยังไงหมด นั่นไง ปลาน้อยทำแสบ ผมจากหลักสี่สิครับ อือหือ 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 เบาหว่องกันไปเลย เหลือแค่สามบล็อกใสนะครับ เหลือแค่สามบล็อกใส ผมจากหลักสี่มาอีกหนึ่งลูกนะครับ ด่านนี้ถ้าไม่ได้สามดาวเราจะไม่เลิกเล่น เอาระเบิดมาไว้ก่อน อือหือ อย่านะครับ เราจะไม่เก็บสีเขียว ถ้ามือมันจะผ่านด่านใช่ไหมครับ เก็บสีฟ้าไปก่อน อือหือ <laughs> ให้อย่าเผลอทำลายสีเขียวนะครับท่านผู้ชม เก็บสีส้มไหมครับ อือหือ อย่านะ สีเขียว โอ้โห ไม่มีตัวแล้วที เก็บสีชมพูไปครับ อือหือ หมดแล้วเก็บอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าเก็บสีเขียวอีกก็คือผ่านเลยนะครับ เก็บสีฟ้าไปก่อน อืม อย่านะอย่าไปโดนสีเขียวนะครับ เออถ้าโดน โอ้ยมันจะผ่านเลย โดนสีเขียวไปแล้ว อ้าวยังไม่ผ่าน ใช่สีเขียวข้างบนไม่เป็นไร มันจะต้องเป็นกับสีเขียวอันล่างสุดเท่านั้นนี่หว่า ใช่ลืม ถ้าอย่างนั้นก็ ระเบิดความมันกันไปครับ อือหือ ดูดิ มันก็ยังจะไม่ได้สองดาว สองดาวไปแล้ว สองดาวไปแล้ว สามดาวมาไหม สามดาวหน่อยนะ โอ้โห ได้แค่สองดาวนะครับ จัดไป ผ่านไปแล้วนะครับ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด กับด่านที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า